เอาเย่เอาไปต้องป้องไปกดเข้ามาเลยร้านค้าโมโค
Okay.
Wow!
สุดแต่งงานสุดแต่งงานพี่น้องครับร้านค้าโมโค Wedding in Love โอ้โห เบิ่งว่ามันเล่นกิจกรรมนี้จากบาทก็มันจะเบิดเงินหลายสัปดาห์พี่น้องนะ
Yeah.
กิจกรรมนี้เหรียญจากไหนวะห้าขวดอะ เลือกแล้วอ๋อให้เขาเลือกว่าเขาจะเอาไหนเนาะ สวยสวยเลือกเลยพี่น้องนะอันดับแรกกดไลค์ก่อนพี่น้องนะกดไลค์ข่อยก่อนผู้ระบบสองบก นะเอาแล้วเลือกก่อนครับเลือกหกอย่างว่านี่เนี่ยมันบอกให้กดเลือกเลยอันนี้ดีแล้วเหรอเลือกดีแล้วนะ เอานี่ละพี่น้องเรียกอันนี้ละคนนั้นบอกเขาแล้วเนี่ยสวยหกอย่างกดยืนยันพี่น้องครับผมนะกดพี่น้องเรียบร้อยครับโอ้โหหมุนระบาดที่นี่ห้าขวบไงวะสวยจดเพชรไว้เพชรอะ
Okay.
เบิ้งมันจะเบิดเท่าไหร่เบิ้งมันจะเบิดเท่าไหร่เพชรข่อยนะ ผมเหมาผมจีเหมาเบิดเลยเนี่ย เพชรผมอยู่ 71,012 71,012 เพชรนะผมนะเดี๋ยวผมจะเหมาเบิดเลยนะอยากรู้ว่ามันเบิด
Yeah.
เท่าไหร่นะอยากรู้ว่ามันหมดเท่าไหร่นะครับผมนะถ้าเบิ้งเอานะฮะรอรับชมนะพี่จะเหมาให้เบิ่งนะว่ามันเบิดลายซ้ำใดนะ โอ้ยนะเหมา รอนะเว้ย สุดเท่ดีวะ กดไลค์ก็ได้พี่น้องก็ได้ไปรับชมเอาพี่น้องกดเลยพี่น้องเก้าครับผมมากดไปน้องนะฮะเก้าเลยกดไปฮะสวดสวดสิทกอะไรก็ตกรถหมอ ว่าสุดท้ายนะ
Okay.
เหมาเหมาเขาจีเหมาเลยพี่น้องเขาเหมาเลยครับ จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องว้าวหมายกอดกดอีกมันเหมาเขาเหมา เหมาพี่น้องเหมาเหมาเขาเหมาเหมาเหมา สวยกองปืนกูว่าแต่ว่าเหมาเหมาเหมา สวยออกแล้วสุดท้ายเหมาคือกันเหมา สวยออกแล้วเรียบร้อยครับเป็นเท่าไหร่บ้างเนี่ย
Hello, motherfucker.
สวยอย่างไร 71,012 เพชรลบ 68,408 เพชรเท่ากับ 2,600 เพชรนะครับผมนะ 2,600 เพชรนะครับผมนะเหมานะย้ำนะครับว่าเหมานะ 2,600 2,604 เพชร เบิด 2,604 เพชรนะฮะไปตีเป็นกันเอา เดี๋ยวผมจีพาเข้าไปเบิ่งชุดว่ามันงามซ้ำไหน มาไปมาไปหมอ งามซ้ำไหนเบิ่งเอานะชุดโอ้ my god นี่มันหลอกเราเอากัน โอ้ my god นี่มันหลอกเราเอากัน ใส่เอา โอ้โคตรเท่เลยทุกคนโคตรเท่ สุดไม่ยิงอ่ะ เฮ้ยมันสุดคืออีสีม่วง เอียนนั่นเลยสีม่วงไหมไดมอนด์ล้อเยาเก่าอ่ะ แต่ว่าสวยนะสวยสวย โอ้สุดท้ายกับงามงามมากพี่น้องงามโอ้ my god หัวขาวอีกโอ้โหเท่เกินว่าเป็นข่อยว่าหน้าตา นะฮะประมาณนี้นะพี่น้องนะประมาณนี้ครับ 2,600ครับตีบเงินกับประมาณ700 700 800 800 บาทครับ800 บาทนะตีเป็นเงิน800 บาทนะพี่น้องนะ800 บาทกลมๆนะตีกลมๆนี่น้องประมาณ800 บาทขาดโตพี่น้องนะโอ้เย่สวัสดี for again hell ยูโฟผู้ใดกดไลค์ขอให้บ่เกลือนะพี่น้องนะแก้ว